สวัสดีค่ะ
ใบเฟิร์นพูดถึงกรรชัย หลังนายณภัทรโทรสารภาพรัก ก่อนหน้านี้ทำเอาคนทั้งประเทศเขินตัวม้วนไปตามๆกัน เมื่อพระเอกหนุ่ม นายณภัทรได้ออกมาสารภาพรักนางเอกสาว ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกผ่านสื่อ หลังจากที่พิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัยได้ออกมาเปิดประเด็นสถานะของทั้งคู่ว่าเปลี่ยนไปแล้ว ทำเอาแฟนๆฟินหนักมาก และต่อมาเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา ใบเฟิร์นก็ได้เปิดใจครั้งแรก หลังนายสารภาพผ่านสื่อ งานนี้เจ้าตัวพูดไปยิ้มไป นายก็โทรมาค่ะ ได้สารภาพอะไรหลายๆอย่าง ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้คุยกันมากขึ้น เปิดใจคุยกันมากขึ้น ขอบคุณเขาที่ให้เกียรติเราค่ะ ตอนนี้เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่มันเพิ่งเริ่ม ตกใจค่ะ ก่อนหน้านี้เขาดีกับเราอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกัน แต่หลังๆเขาก็พยายามคุยกับเรามากขึ้น เข้าหาเรามากขึ้น แต่เขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลย เขาดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้น ความสัมพันธ์ดีมาหลายปีแล้ว แค่เรารู้สึกว่าตอนหลังๆ แค่เราได้คุยกันมากขึ้น ได้เปลี่ยนความคิดเห็น มีพัฒนาไปในทางที่ดี เรื่องที่เขาโทรไปปรึกษาพี่หนุ่ม เพิ่งรู้ตอนที่เขาโทรมาเล่า ขอบคุณพี่หนุ่มด้วย ไม่งั้นคงไม่มีคนมาสารภาพ เป็นความรู้สึกที่พิเศษหลังจากที่เราได้คุยกันที่เขาโทรมา เราหัวเราะไปก่อน คือตกใจไม่รู้จะทำอะไรก็หัวเราะไปก่อน บอกเลยค่ะว่าหลายๆคนฟินหนักมาก หลังจากที่ลุ้นและเชียร์กันมานานมาก จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ